สวัสดีครับผมนายโอ๊ตพัชรพลนะครับ อยู่กับช่องพัชรพล ดอท ที วี ครับ วันนี้ผมจะมา ทำการเปิด ทำมาจะมาทำการเปิดช่วงใหม่ของช่องนะครับ ก็คือกูเอามาให้มึงดูนั่นเอง <laughs> กูเอามาให้มึงดูคืออะไร ก็คือเป็นช่วงที่ผมคิดขึ้นมา เนื่องจากช่วงนี้ บางคนก็อยู่ที่บ้านเนาะช่วงโควิด ผมก็อยู่ที่บ้านครับ แต่ว่ามีงานทั้งนอกบ้างก็ระวังเนื้อระวังตัว ก็ใครจะออกไปข้างนอกก็ใส่แมสด้วยครับ ระวังตัวพกแอลกอฮอล์ก็ยังดีครับ แต่ใส่แมสได้ดีสุดครับ ป้องกันตัวช่วงโควิดนี้มันแรงครับ ก็คือ กูเอามาให้มึงดูก็คือจะมีของที่ผมสะสมของที่ อุปกรณ์ต่างๆ สิ่งที่ผมชอบแล้วก็ คอมอะไรพวกที่ผมชอบรักอย่างเงี้ยครับ ก็คือจะเอามาให้ดูสัตว์เลี้ยงบ้างก็เหมือนการรีวิวสิ่งของในบ้านที่ผมมีนั่นเอง แต่มันจะแตกต่างกับการที่ผมรีวิวการจัดบ้านไปรอบ รอบเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะครับ อันนั้นจะแตกต่างกันมาก เนื่องจาก มันจะเป็น ชิ้นเป็นอัน เป็นสิ่งของที่ผมจับต้องได้ดีกว่ามาจัดบ้านให้ทุกคนดู การจัดบ้านก็ดูน่าเบื่อนะ ก็คือ ก็ประมาณนั้นครับ ก็คือจะมีของมารีวิว มีอะไรมาให้ดู แต่รีวิวแล้วก็ไม่ได้มีค่าจ้างนะครับ ก็คืออันนี้เป็นของส่วนตัวเนาะ เฮ้ย เป็นอุปกรณ์สะสม สิ่งของสะสม อยากดูอะไรก็อาจจะคอมเมนต์ไว้ได้ครับ แต่ว่าถ้าใครอยากให้รีวิวของหรืออะไรก็ส่งมาให้ผมได้ครับ แล้วก็ ส่งมา ให้รีวิวได้นะครับ แต่ว่าขอเป็นของที่ผมสามารถเอาไปใช้งานได้ ในตอนนี้ครับ คือ ผมอยากได้แบบว่า ของที่มาทำบ้านอะ <laughs> แต่งบ้านอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้เรื่องมากเนาะว่าบ้านผมก็ไม่ดีเลิศอะไร ก็ฝากไว้ด้วยครับกับรายการกับช่วงกูเอามาให้มึงดูนั่นเอง ก็ในวันนี้ผม ในช่วงกูเอามาให้มึงดูจะเกิดอะไรขึ้นก็คือจะมีการเปิดหน้ากับผมอย่างแบบเต็มพิกัดครับ แล้วก็ มีการ ที่แบบผมอาจจะเขินกล้องนิดหน่อย ก็ หลังจากกลับมาถ่ายครั้งนี้ในรอบ ปีกว่าสองปีนะ ว่าผมหายไปว่า ติดเรียนครับ ปัจจุบันก็เรียนจบแล้วครับ ก็ ตอนหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ ก็คือจะมีการรีวิวของเป็นส่วนใหญ่อะการรีวิวของนี่จะเป็นเล็กน้อยครับ แต่ว่าเรื่องเกมนี่จะไม่มีเลยครับ <laughs> ก็คือผมก็แบบเริ่มต้นจากการแคสเกมเนาะ ก็มาเป็นเล่าเรื่อง ก็มาเป็นรีวิวของ เนื่องจาก ที่บ้านอ่ะมันมีก็มีของที่อยากให้ดูเยอะแยะเลย แต่ว่ามันไม่มีคน มาคอมเมนต์ว่า เอ้ยพี่หายไปไหน ทำไมพี่ไม่ลงคลิปเลย ก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็คือกับผมติดเรียนครับ ติดฝึกงานด้วย หลังจากนี้ก็จะมาทำ YouTube ครับ ไม่แน่ใจว่าทำทุกวันนะ ว่าพี่ก็มีงานส่วนตัวอยู่ ก็คือเป็นช่างคอมครับ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามผมอยู่นะครับ ก็คืออย่าอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนครับ ก็คือรายได้ผมก็ไม่มีเนาะ ผมว่าทำเพื่อให้ทุกคนดูสนุกๆแล้วกัน ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องพัชพล ดอท ที วี แล้วก็ช่วงกลัวมันดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ได้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ